เหตุการณ์ที่อาจจะพบเจอได้หลังใส่ฟันปลอม มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ 1. คนไข้จะเจอเหตุการณ์ที่พูดไม่ชัด เนื่องจากฟันปลอม เวลาเราใส่เข้าไปนะคะ มันจะบดบังเนื้อที่ของลิ้นทำให้การพูดหรือการออกเสียงชัดเจนน้อยลง วิธีการแก้ไขนะคะ ให้คนไข้พยายามใส่ฟันปลอมเป็นประจำ รวมถึงออกเสียงพูดให้ชัดเจน ใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ในการปรับตัวนะคะ หลังจากนั้นคนไข้จะพูดได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ข้อที่ 2 อาจจะมีอาการเจ็บขณะเคี้ยวอาหาร เนื่องจากสันเหงือกที่รองรับฟันปลอมยังต้องใช้เวลาในการปรับตัว ถ้าเจ็บถึงขนาดเป็นแผล วิธีการคือให้ถอดฟันปลอมและกลับมาพบทันตแพทย์เพื่อทำการแก้ไขฟันปลอมค่ะ แต่ถ้าอาการเจ็บเป็นเพียงแค่รอยแดงหรือว่าแค่อาการเจ็บชั่วคราวขณะเคี้ยว ในเหตุการณ์นี้คนไข้สามารถใช้ฟันปลอมต่อเนื่องได้เลยนะคะ และกลับมาพบทันตแพทย์ตามนัดที่ปรับฟันปลอมค่ะ ข้อ 3 นะคะ คนไข้อาจจะฟันผุได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยเฉพาะบริเวณที่เกี่ยวกับฟันปลอม จะมีรอยต่อระหว่างฟันปลอมกับสันเหงือก รวมถึงรอยต่อของฟันปลอมกับฟันธรรมชาติทำให้เศษอาหารสามารถมาติดได้ง่าย วิธีการแก้ไข คนไข้ต้องถอดฟันปลอมมาทำความสะอาดแช่น้ำไว้ทุกคืนนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือฟันธรรมชาติที่มีอยู่ในช่องปากต้องได้รับการแปรงรวมถึงการใช้ไหมขัดฟันอย่างถูกวิธีค่ะ กรณีมีปัญหาฟันปลอมหลังการใช้งาน สามารถโทรนัดคุณหมอเพื่อทำการตรวจประเมินได้เลยค่ะ ถ้าท่านใดมีปัญหาหรือสงสัยเกี่ยวกับฟันปลอมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะ คุณหมอจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยค่ะ